ทุกคน ไปข้างนอกมาซื้อขนมมาฝาก มามากินกัน เอาไม่มีใครกินเหรอ เอาวางไว้ตรงนี้นะ พี่จุ๋ย
ยุ มีอะไรกินมั่งอ่ะหนูกำลังหิวเลย โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ยยุ ชุดนี่ทำไมมันลุ่มล่ามอย่างนี้
อร่อยไหมพี่เล
อืมก็ได้อยู่นะยุ
อะไรเนี่ย หืม ทำงานก็ยากใช้ชีวิตก็ยากไอ้โรคบ้านี่
พี่หนู ส่งเอกสารค่ะ
เอาไว้ข้างหน้าได้ไหม
พี่หนู
เอาไว้ที่ไว้อะค่ะ ไม่ต้องเข้ามานะคะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นที่กัก ตัวเองนะคะ ตรงตรงนี้ปลอดเชื้อโรคค่ะ ช่วยวางไว้ตรงนั้นเลยนะคะ
อะไรจะลำบากขนาดนั้น ต้องขนาดนี้เลยเหรอชีวิต
ปอกินขนม มีตั้งหลายอย่างเนี่ย วันนี้อันแบบโฮมก็มีนะ ขนมปัง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะทองม้วน ใส่กี่อันวะ ทำไมใส่เยอะจัง เรายังไม่มีใส่เลย
โอ๊ยดูไม่ตื่นตระหนกอะไรเลยเหรอ ใช้ชีวิตปกติมากเลยอ่ะ
ทุกคนคะอย่าตื่นตระหนก ฝนมีตัวช่วยตัวนี้ Confideen Four Mushroom สารสกัดจากเห็ดสี่ชนิด เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง ไหน ๆ ช่วงสงกรานต์เราก็ไม่ได้กลับบ้านแล้ว พรกฉุกเฉินอีก Confideen Four Mushroom ส่งไปให้คนที่คุณรัก เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับพวกเขากัน สั่งเลยนะคะ ศูนย์ สอง เก้า สอง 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 หก หก เก้า Confideen Four Mushroom ค่ะ